โอเค จะยำลูกชิ้นนะครับยำลูกชิ้นแบบง่ายๆเอายำมาม่านะครับ ยำมาม่า มาม่า ครับลวกแล้วนะครับรินน้ำเสร็จแล้วนะครับ ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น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 เอาเลยดีกว่าเนาะ เอาเลยดีกว่า เทเลยนะครับมันจะสะมันจะสะ <laughs> เทมาม่า ตอนนี้เจ้าของลูกชิ้นกำลัง แชทมาถามว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ ยังไม่ได้ชิมครับกำลังจะทำยำมาม่ากิน เราก็จะมีพวกผักโอ้ยสิโดนแต่มันจะโดนบ่ รีบถอดนะรีบถอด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  stop ก่อนก็ได้ ก็ถอดไม้ลูกชิ้นออกนะถอดไม้ลูกชิ้นออกให้หมดเลยนะ เราไม่กินไม้ลูกชิ้นนะครับ ก็จะเป็นน้ำยำ โอเคเดี๋ยว stop อีกรอบนึง มันก็จะมีผักที่ได้มานะผักที่ได้มาแถมมาเราก็เอามา บิดบิดบิดลงไปนะครับบิดลงไปก่อนนะฮะบิดก่อนง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆเอาไปกินกับน้ำวะ เอาไปกินกับน้ำก็ได้นะครับ เอาไปลงบนโซนแล้วกันเพราะว่ามันจะแข็งโพดมันจะแข็งนะ แล้วก็มันจะนานนะครับ1 นาทีกว่าแล้วนะ <laughs> stop นิดนึงนะ ทีนี้ก็ถึงคราวเทลงไปเลยนะเทลูกชิ้นลงไปเลย โลภมาก โลภมาก เทลูกชิ้นลงไปเลย ที่จริงมีเครื่องปรุงเหลืออยู่นะครับ เครื่องปรุงเหลืออยู่ เครื่องปรุงมาม่าแต่ว่าดูก่อนชิมก่อนมันจะอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวชงก่อนแป๊บนึง แล้วเราก็คนเลยนะคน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  คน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  เป็นยำมาม่าแล้วนะครับ ซื้อลูกชิ้นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าร้านใดนะ โอเค โอเคซ้ำนี้เลยครับแล้วก็โซยได้เลยนะครับ โซยด้วยตะเกียบด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับตามสบายนะ พอดีแม่ค้า แชทตามมาถามว่าน้ำจิ้มอร่อยไหมก็เลยผมจะชิมน้ำจิ้มของแม่ค้าก่อนนะครับ เพราะว่า จะได้ตอบถูก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ประมาณนี้นะ เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดนะ ที่นี่ผมต้องการเข้มข้นกว่าเก่านะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็โอเคอยู่แต่ว่า ผมมาใส่มาม่าเลยบ่ฮู้รสชาติแท้จริง <laughs> โอเค ทีนี้ผมต้องการความเข้มข้นผมก็จะใส่เครื่องปรุงมาม่ารสต้มยำเข้าไปอีกครับ ทำเวลานะทำเวลาเพราะว่า มันสิหลายนาทีนะครับ เอากรรไกรมาอย่างดีแต่ว่าบ่ใส่ โอเคนะครับ แล้วก็คนนะครับคนให้เข้ากัน คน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 ให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะครับ เขาแน่บ่เขาแน่เขานะเดี๋ยวก็ต้องกินลงไปแล้ว ผักที่เหลือเราก็เอามาจัดจานไว้นะจัดจานไว้ ไปกินกับแกล้มนะครับกินกับแกล้มง่ายๆครับเมนูง่ายๆนะ อะไรมากมายเดี๋ยวมันก็ลงไปรวมกันในท้องเรา โอเคจบข่าวนะ เสร็จแล้วนะครับยำ ลูกชิ้นมาม่า ยำมาม่าลูกชิ้น เดี๋ยวจะชิมนะ จริงๆน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็โอเคแล้วนะครับแต่ว่าผมมักหวาน ติดหวานอีกนิดนึงก็ดี โอเค แค่ง่ายๆนะครับ ยำมาม่า ใส่ลูกชิ้นก็เอาลูกชิ้นมาเทลง <laughs> มาม่าเขาลวกไปก็ใส่เครื่องปรุงชมๆที่นี่มักรสหวานนี่ก็เติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะครับโอเค เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย